เอาละครับเราก็อยู่กันในเกม NARUTO SHIPPUDEN Ultimate Ninja Storm 4 นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นโฮคาเงะรุ่นที่ 7 นะครับผมหรือว่าอุซึมากินารูโตะของเรานั่นเองนะครับผม ไปกับคุณชายที่ชื่ออุจิวะซาสึเกะนะครับผม ไปไล่ตบโชว์ step combo หน่อยครับเราจะ combo ได้หรือว่าเราจะโดน bot combo นี่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่า ห่างหายจากการเล่นเกมนี้ไปนานมากแล้วนะครับทุกคนนี่ผมก็จะกลับมาเล่นนะ มา เราสุ่มได้เล่นกับนางาโตะนะ ปลาเห็ด มา จัดกันหน่อยเดี๋ยวเบาเสียงแป๊บนะทุกคน เอาละโอเค นี่ก็จะจวดกันต่อ เป็นฮิวงะมาดิมาดิโอ้โหฮิราบี เอาล่ะกับเซนกัน มาดิ คือผมไม่กันไม่อะไรทั้งนั้นผมใส่อย่างเดียวนะมาดิ เอ้ยต่อยต่อยต่อยกำลังก้าวหาง กับเซนกัน กระสุนกงจักรนะ สำหรับเพื่อนๆที่ ไม่เคย ดูการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมก็ไปตามดูได้นะถึงจะบทรุ่นลูกอาจจะไม่มันเท่ารุ่นพ่อนะ เป็นไงล่ะ ผมอยากให้มันทำภาค 5มากเลยอะ ให้มันทำในเรื่องต่อนะผมอยากเล่นอีก เพราะว่าในเรื่องผมเล่นจบแล้ว ฮิวงะเนจิฮิวงะเนจิใส่ยับโอ้โหนางาโตะ เปิดเนตรสีขาว เนตรสีขาวทำอะไรได้ใส่กันหน่อยไหมมาดิ มาดิ มาดิ คุรามะ บึ้ม เอาล่ะเนจิเอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ ชาร์จแป๊บ เฮ้ย เข้าถึงตัวเลยอ่ะเขามีนางาโตะนะ นางาโตะเขาสามารถใช้ขายชุบชีฟ้าโดน มา เจอท่าใหญ่ของข้าไปหน่อย เอาไปกระสุนสัตว์หาง บอลสัตว์หาง บูม กระจายครับบอกเลยลูกระเบิด โคตรโหด ทำไมในการ์ตูนไม่โหดอย่างนี้บ้างวะ มา turn 2เราได้เป็นซาสึเกะ เข้าแล้ว วิชานินจานี่วงแหวน โหเขาหลบโอ้โหโดนยับยับโอ้โห โอ้โหเข้าไปถึงตัวแล้วโอ้โห เดี๋ยวนางาโตะอีก ยังไง โอ้ให้กูได้ตั้งหลักบ้างโอ้ย โอ้กระเด็นเลย ซาสึเกะ กระบวนท่าต้องมาแล้วซาสึเกะมาดิ มาเนจิมานี่คาถาไฟมังกรเพลิง เอาปะล่ะ เข้าไปหาตัว เข้าไม่ได้เลยนี่มันบล็อกเก่งบล็อกเก่งเหรอบล็อกเก่งเหรอ บล็อกเก่งเหรอเอาปะล่ะ ดึงมาไม่ทัน จะเล่นค่านะสักหน่อย มารอบนี้ไม่พลาดแน่ โดนโดนโดน นี่ไงล่ะ อย่าให้ข้าได้คอมโบซาสึเกะบอกมาดิ มาดิหายตัว แล้วก็ฟันข้างหลังไปทีดีครับเนจิยังต้องร้องโอ้โหปาท่าร้องไม่โดนเนี่ย โอ้เขาเล่นท่าใหญ่ที่หายแล้วโดนท่าใหญ่เต็มๆเลย โอ้โหคิวไม้เนจิ โอ้โห อันนี้มันชื่อท่าอะไรวะเนี่ย อะไรแปดทิศแปดทิศสักอย่างเนี่ยผมลืมแล้ว มาท่าใหญ่กูมาแล้วมึงเตรียมโดนเลยเนจิมาเลย มาเลยมาตัวแดงแล้วมา มาดินี่เป็นไง มา เอาแล้ว เตะไปหนึ่งทีต่อยอีกหนึ่งที เตะอีกหนึ่งทีแล้วก็ เตะอีกสองตีน ย้ายล่างครับ โซซาโนะสวมกับ ก้าวหาครับ
俺についてこられるのは
รับไปครับคมดาบแห่งวิชานินจา
お前だけだ。
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับผมบอกไว้ก่อน ปิดท้ายเกมได้สวยงามมากทุกคน
これ以上の戦闘は無意味。俺の勝ちだ。
แจ๋วอะ แรง S ปะ ต้อง S แล้วล่ะเล่นขนาดเนี้ย โอ้โหแรง S ครับทุกคน เป็นไง ไปแล้วตาสองแล้วก็ เอาไปเอาใจจอมวายร้ายมานะครับผมตาที่สอง มา เราจะเลือกเป็นอุจิวะ มาดาระนะครับผม ผมอยากเล่นมาดาระ เอาร่างไหนดีร่างแรกแล้วกัน ร่างแรกแต่ว่าท่าใหญ่มันเป็น เนตรสังสาระอยู่ดีนะ เอาเพนไหม เป็นหกวิธีแล้วกันเนาะ ไม่เอาซูมไปอีก ซูมอีก นี่ไม่ใช่เท่าเทียมกันหน่อยเจอโอบิโตะร่างเทพ เจอโอบิโตะร่างนี่สังสาระนะร่างเนี่ย มาใส่กันหน่อย พ่อฟูจิวะมาดาระนะ ผู้ที่ เลี้ยงแกมาเอา ไงมาเป็นในตัวนี้นะ ฟันไปทีเอาละเอาละ เอาละ นี่มันชื่อว่าอะไรวะอีดัน บักอีดัน เอาอีดันเล่นกูแล้ว ในกระดาษไฟลูกบอลเพลิง เป็นไง ไปต่อไม่เป็นดิ เป็นไง นี่อ่ะ ข้าคือจิวะมาดาระจำไว้ โอ้โหจะปล่อยกระดาษไฟแล้วกูกดอะไรเนี่ยเออแล้วกี้เออแล้วเออแล้วกี้กระโดดหลบไฟเอาเรื่องมาก เล่นท่าใหญ่เด็กมันดูหน่อยมั้ง มาดิ มาอีดัน ไม่อยากเจออีดันนะอีดันมันกาก ว่ามันกากมันเล่นละ โห โอ้โห มึงใส่ตอนกูมาน้ำหมดเนี่ยนะ ตีธรรมดาเลยวะ โอ้โหกระเด็นเลยมาดาระ ชาร์จแป๊บขอชาร์จแป๊บ สูบมานาแป๊บ พุ่งเข้าไปหา พุ่งเข้าไปอีกใส่อีกโห ใส่อีกโหจุกอีก ทำไมมึงจุกเก่งอย่างวะอีดัน นี่หาเทนเทนโอ้โหเทนเทนเล่นกูแล้วเกาะแตกเลยโอ้โหหัวแตกเลย โอ้โห เหี้ย ถ้าใหญ่ต้องมาแล้วไม่โดนอีก เทนเทน ไม่โดนก็ฟันไปให้ตายเลยแล้วกัน โดนยากโดนเย็นนะ มันจะได้ใช้ท่าใหญ่ไหมเนี่ย เทนเทนโดนระเบิดแล้วผมไม่โดน อยากได้ท่าใหญ่อะ โอ้โห โอ้โห เริ่มโมโหแล้วนะ เริ่มโมโหแล้วนะท่าใหญ่ไปดี นี่เป็นไงล่ะ ดาราสวรรค์ระเบิดพิภพ เอาไปหนึ่งลูก ลูกแตก บูม อ้าว คิดว่าคาซีนจะเยอะกว่านี้กลายร่างแม่งเลย นี่เปลี่ยนไปในสังสาระเอาล่ะเอาล่ะ นี่ต้นไม้นิดหนึ่งนี่วางคาถาไฟอีกหนึ่งที นี่เป็นไง บอกเลย ต้องตายบ้างแหละจริงๆต้องตายแล้วแหละ แต่ถ้ามันช้ามากเลยนะมันแรงแต่มันช้านะ มันละ มันก๊อปท่าเขา เปลี่ยนเพนแม่ง เอาไปกินโอ้โหไม่โดนทุกคนทุกคนผมจะใช้ท่าใหญ่ได้ไหมอะ เอาไป ไม่โดนอีกแล้วโอ้ย จะใช้ท่าใหญ่เพนให้ดูทุกคน เอาไปไม่โดนอีกแล้วอะ อะไรกันครับเนี่ย ไม่โดนอีกแล้ว บ้าบอคอระคังตายก่อนวะเนี่ย เอาไป นี่เป็นไงล่ะเป็นไง อ้าวใช้เขาใช้ท่าใหญ่บ้างเราหลบหลบลมหมดเลย ดาราสอนระเบิดพิภพนี่เป็นไงล่ะ ผมว่าแล้วมันพุ่งเข้ามา จบไปครับสำหรับเกมนี้ครับผม
少しは痛みが理解できたか。
โอเคครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยสคริปต์นี้ขอลาไปนี้ผมสวัสดีครับ